สวัสดีครับ ผมนายพลพัฒน์ชูชื่นครับ วันนี้ผมจะออกมานำเสนอโจทย์ทางคณิตศาสตร์ เรื่องลำดับอนันต์ โจทย์ที่ผมจะมานำเสนอในวันนี้ครับ คือโจทย์ข้อ 2 เริ่มการนำเสนอได้เลยครับ จากโจทย์นะครับ an เท่ากับ 1 1ลบ n กำลังสองส่วน2บวก3 n กำลังสองวิธีทำนะครับ ลิมิตของเศษ1ลบ n ยกกำลังสอง ส่วน2บวก3 n ยกกำลังสองเมื่อ n เข้าใกล้ infinity เท่ากับลิมิตของ n ยกกำลังสองคูณด้วยเศษ1ส่วน n กำลังสองลบ1ส่วน n กำลังสองคูณด้วย2 n คูณด้วย2ส่วน n กำลังสองบวก3เมื่อ n เข้าใกล้ infinity เท่ากับลิมิตของเศษ1ส่วน2ส่วน n กำลังสองลบ1ส่วนเศษ 2ส่วน n กำลังสอง บวก3เมื่อ n เข้าใกล้ infinity เนื่องจากลิมิตของเศษ1ส่วน n กำลังสองลบ1เมื่อ n เข้าใกล้ infinity เท่ากับลบ1และลิมิตของเศษ2ส่วน n กำลังสองบวก3เมื่อ n เข้าใกล้ infinity เท่ากับ3จะได้ลิมิตของเศษ1ส่วน n กำลังสองลบ1ส่วน ลบ1ส่วน เศษ2ส่วน a ยกกำลังสองบวก3เมื่อ n เข้าใกล้ infinity เท่ากับลิมิต ของเศษ1ส่วน n กำลังสองลบ1เมื่อ n เข้าใกล้ infinity ส่วน เศษ2ส่วน n ยกกำลังสองบวก3เมื่อ n เข้าใกล้ infinity จะได้นะครับเท่ากับลบเศษ1ส่วน3ดังนั้นนะครับ ลำดับอนันต์นี้นะครับ จะเป็นลำดับลู่เข้าและมีลิมิต เท่ากับลบเศษ1ส่วน3ขอบคุณครับ